อยากได้คุณเป็นแฟนนั่นแหละ เห็นครั้งแรก The Lover ถูกอกถูกใจนะคะThe Lover มันเกิดความรัก ความเสน่หาเกิดขึ้นเลยทีเดียว The Lover แต่ให้ระวังให้ดีว่า คนของกองที่สองที่เข้ามาปลื้มคุณเนี่ยอาจจะไม่โสดอย่างเงี้ยนะ อาจจะคุยหลายคนคบหลายคนดีลหลายคน มีตัวเลือกทางเลือกเยอะก็ได้ หรือว่าเขามีคนเข้าหาเขาเยอะก็ได้ ถึงจะไม่มีเจ็ดถ้วย แต่มีความรู้สึกว่า The Lover ต้องระวังนะคะ เป็นไพ่ของรักซ้อนอะนะคะเขาอาจจะคุยกับคุณด้วยชอบคุณด้วยชอบคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะตราบใดที่เขายังไม่ได้แต่งงานเนาะคุยได้หลายคน แล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันเจอเอ็ม <coughs> โอ้ย The Empress เขามองคุณเป็นที่หนึ่งในดวงใจเลย คล้ายๆไพ่ The Empress เนี่ยคือเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมนะ ทั้งเก่ง ทั้งมีความสามารถ ทั้งอาจจะเป็นคนที่ต่อสู้อุปสรรคปัญหา เป็นแบบชับมันสมควรมันเหมาะแก่การเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอะได้เลยอะเพราะว่าคนที่สามารถที่จะแบบเป็นครอบครัวสำหรับคนที่เขามองแบบการไกลนะสำหรับคนที่เป็นแบบเขามีความคิดหน่อยอะเขาจะมองผู้หญิงหรือผู้ชายที่สามารถเคียงคู่อยู่ในทุกๆสถานการณ์กับเขาได้ ไม่ใช่ว่ามีแต่สวยหล่อไปวันๆแล้วก็มีความสุขเที่ยวเล่นไม่มีสมองเลย แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย ไม่ช่วยแก้ปัญหาเลย เป็นที่ปรึกษาก็ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ไพ่อันนี้เป็นไพ่ของอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่คุณหรือเขาเนี่ยก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีลูกติดนะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ single dad single mom ได้นะคะไพ่ใบนี้นะแล้วก็เป็นคนที่เพียบพร้อมเพียบพร้อมหมายถึงว่าอาจจะเก่งทั้งบ้านงานในบ้านแล้วก็งานนอกบ้านอะไรเงี้ยได้นะคะประมาณนั้น โอเค กองที่สองก็ดีงามพระรามแปดเหมือนกัน ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะไปที่กองที่สามกัน Let's go to number three นะคะไปนี่นะคะ มาดูกันว่ากองที่สาม first time ที่เขาเห็นคุณครั้งแรกเนี่ย เขาชอบคุณที่ตรงไหน เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง จะโดนไหมลิขสิทธิ์มาดูกัน ว้าว so good เป็นอะไรไม่รู้ ช่วงหลังนี่ชอบพูดคำว่า คือหมอชอบพูดคำว่า so good จังเลยเป็นไรอ่ะ มันดีมากขนาดนั้นเลยชีวิต <laughs> จะไม่มีกินอยู่แล้ว คือมันดีอ่ะ <laughs> ไม่เคยได้ feel นี้เลยอ่ะ คือแบบเวลาไม่มีจะกินมันรู้สึกดีอ่ะ <laughs> แบกิว <laughs> โอ้ยหมอโดนตัวไหน โดนมะขามนะคะ แบบว่าตลกเพราะมะขามนะคะ ตอนนี้กินมะขามกับหลังกินข้าวไป มะขามที่เป็นมะขามไอ้นี่นะ มะขามอ่อนน่ะ แล้วมันเป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่ปกติแล้วนะมะขามอ่อนเนี่ย มันจะแบบพอหักครึ่งออกมาข้างในมันจะต้องเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่นี่สายพันธุ์ใหม่ค่ะ เพิ่งจะเคยเห็น อันนี้แม่ซื้อมาจากตลาดใกล้บ้านเนี่ย คือเป็นสีอะไร สีแดงเลือดนกแบบเหมือนลูกตาเหมือนลาบอะเหมือนลาบแดงๆที่ไม่สุกก็คือแบบน่ากลัวมากนะ แต่กินไปถามว่ารสชาติอร่อยเท่ามะขามสีเขียวแบบพันธุ์ดั้งเดิมที่เรากินแต่เด็กๆสมัยแบบวิ่งเล่นเก็บมะม่วงอยู่เนี่ย คือไม่ใช่นะ แบบเดิมอร่อยกว่านะคะบอกเลย โอ้อะไรที่เป็นสายพันธุ์ที่เอาผสมกันจน มั่วไปหมด แล้วก็มันมีความรู้สึกว่า เนาะมันไม่เหมือนมันรสชาติมันไม่เหมือนดั้งเดิม อะไรที่มันเดิมๆของไทยๆอ่ะดีที่สุดละ นะบางครั้งมันก็ เปลี่ยนไปตามโลกเนาะ พูดลำบากค่ะไปเข้าไปเรื่องเกษตรกรได้ยังไงเกษตรกรรม ผลผลิต <laughs> กองที่3 Six of Pentacles คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนมีน้ำใจในสายตาเขาชอบให้นะคะ โอ้โห ชัดเจนนะคะ วันนี้คุณหมอเป็นไรคะ ดีดค่ะ มะขามดีดนะคะ มะขามอ่อนดีด ยิ่งกินกับกะปิอร่อยมาก ลูกสาวชอบกินนะคะ แต่ไม่อยู่นาง ไปหรรษาที่ภาคเหนือนะคะตอนนี้ วันหยุดไม่ได้เลย วันหยุดคอยจะเดินคอยจะไป <laughs> วันหยุดนางคอยที่จะไปหาเพื่อนอย่างเดียวเลยนะ หาเพื่อนหา boyfriend boyfriend อ่ะ Six of Pentacles มาดูกันว่า ว้าวว้าวว้าว เขามองคุณเป็นคนมีน้ำใจแล้วเป็นยังไงอีก ว้าว Six of Wands เขามองว่าคุณเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วนะคนหนึ่งอาจจะอยู่ในจุดที่ว่าดีกว่าคนอื่น หรือดีกว่าตัวเขาด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ มองดี มองบนแพรบ <laughs> มองดีกับมองบนแพรบนี่มันคนละอย่างเลยนะ เออ แม่หมอ โดนดีดจริงๆนะคะ เอ๊ะ หรือว่าอเมริกาโน่ก็ไม่รู้นะคะ วันนี้อเมริกาโน่ค่ะ เออ อเมริกาโน่ อเมริกาโน่ แล้วก็อากาศดี ตีกันวุ่นวายโอเค Nine of Cup เขามองว่าคุณเป็นคนไม่เจ้าชู้ ดูไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่เสียตังค์ ดูแม่ดูแม่ดูไม่ เพราะว่าอะไรปะ Nine of Cup มันกลับหัวจ้า โอ้เลิศเลอ perfect ถ้าเกิดมัน upright นะคะ แปลว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ในสายตาเขา แต่อันนี้เขามองว่ามันกลับหัวนะคะ ตรงกันข้าม คุณเป็นคนรักเดียวใจเดียว โน่นว่าไป อ่ะ มาดูกันต่อ เขามองคุณเป็นยังไงอีก โอ้ยออกมาเอง ร่ำรวย Nine of Pentacles เดี๋ยวให้ดูไพ่ ร่ำรวย เบอร์ไหน เบอร์แรง ไม่ใช่เบอร์นี้นะ <laughs> โอ้ย โอ้ยเด้นางสิเมืองงามแท้ว่า <laughs> เก้าเหรียญ <laughs> ความบ้าบอกลับมาแล้วนะคะ AP Tarot come back แล้วค่ะ and very funny นะคะ <laughs> Channel <coughs> โอ้ยสำลักความอร่อย Eight of Cup โอ้เขารักคุณ อยากมามอบความรักกระดงกระดิ่งไม่อยู่นะคะอยากมามอบความรักให้จริงๆเลย เดี๋ยวมีตังค์จะซื้อกระดิ่งใหม่นะคะ เอาแบบเป็นระฆังวัดดีไหมคะ ดังดี <laughs> บ้าบอหมอนี่ <laughs> กลัวสายมูไม่ได้ยิน เดี๋ยวจะซื้อระฆังมาไว้นะคะ <laughs> เวลาแบบว่าหมดกองนี้ก็แบบตีระฆังครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้รู้ว่าดึงสติกลับมานะคะ ว่าอย่าอินกับไพ่มากนะคะ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เหตุการณ์นะคะ ที่ไพ่บอกนะดูเพื่อความบันเทิงขำขันเท่านั้นก็พอ Eight of Cup เขารักคุณชอบถึงขั้นแบบว้าว คุณอาจจะไปถูกใจพวกสายเขียวอะไรงี้เปล่าคะ สายกากีสายเขียวคืออะไรทำงานในองค์กรยุติธรรมทั้งหลายผู้พิพากษาอัยการทหารตำรวจ justice ไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> เขาอาจจะมองไม่เกี่ยวเลยที่พูดมาเมื่อกี้นี้ตลกตลกเฉยๆขำๆ justice ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่โหมีความยุติธรรมมากรักความยุติธรรมมาก อาจจะเกิดจากการที่เขาส่อง story IG คุณก็ได้นะคะ แล้วเขาก็เห็นการโพสต์การแชร์ การพูดถึงกล่าวถึงอะไรในพื้นที่ของคุณน่ะนะเขาอาจจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วก็ไม่ชอบการถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ จบทั้ง 3 กองนะคะ วันนี้ Pick a card ในหัวข้อสนุกๆนะคะมีเสียงหัวเราะ บ้าบอของหมอปนไปนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความหรรษานะคะ ในวันหยุดนะคะ อากาศดีๆ อย่างนี้ทุกคนคง happy แหละ ไม่มีเงินก็เกาพุงอยู่บ้านนะคะ เหมือนหมอนี่แหละนะคะไม่ต้องซีเรียสค่ะ หาตะขบหาตะเข็บกินไป นะคะ เราเป็นคนไทยนะคะ ปรับตัวเก่งค่ะ ต่อให้เศรษฐกิจจะแล้งแค้นขนาดไหนไฟดับน้ำไม่ไหลอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่ได้นะคะ เราอยู่ได้นะ ประเทศไทยจงเจริญ โอเค ชาวโลกเขายังแบบเดือดร้อนหนักกว่าเราอีกบางพื้นที่นะคะ ก็ส่งใจไปทั่วโลกนะ ขอให้ทุกคนนะปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชนชาติไหนก็ตามนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือสิ่งที่คุณนับถือศาสนาใดก็ตามคุ้มครองทุกท่านทั่วโลกนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด็กคนแก่คนชราแล้วก็ น้องๆหนูๆเนาะแล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ดีๆ ทุกคนนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ